เจ็ดเก้าหนึ่งศูนย์อ่ะหนึ่งศูนย์ตัวนี้เจ็ดเก้าหนึ่งศูนย์ฐานกระเป๋าค่ะสำหรับตัวนี้ฐานกระเป๋าของเขาอยู่ที่แปดนิ้วเต็มค่ะความสูงอยู่ที่แปดนิ้วและความหนาอยู่ที่สี่นิ้วเต็มแปดคูณแปดคูณสี่ค่ะแปดคูณแปดคูณสี่ ฐานกระเป๋าเสริมแข็งนะคะปักหมุดสี่ตัวช่องล้วงด้านหน้าหนึ่งช่องใส่กระดุมแม่เหล็กไว้ให้แล้วเรียบร้อยช่องด้านหลังหนึ่งช่องสิบใช้งานค่ะเจ็ดเก้าหนึ่งศูนย์ค่ะหูกลมค่ะ pocket หน้าซิปหลัง และซิปปากบนหนึ่งเส้นค่ะคุณพี่ตัวนี้รูดไปยาวๆเลยนะคะสายสะพาย cross body หนึ่งเส้น ตามด้วยช่องใช้งานภายใน basic ตัว <laughs> ตัวที ตัวนี้ช่องใช้งาน basic ค่ะหนึ่ง pocket แล้วก็ซิปล้วงหลังหนึ่งเส้นกระเป๋าตังยาวใส่ได้เหมือนเดิมน้ำหนักเบาค่ะสำหรับใบนี้ไซส์เล็กๆนะคะคุณพี่ที่ตัวเล็กๆสูงหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า หนึ่งร้อยห้าสิบแปดเซนเอาตัวนี้ไปใช้ได้เลยน่ารักสีกากีค่ะกากีค่ะสีที่สองค่ะคุณพี่สีมอคค่าค่ะ สีมอคค่านะคุณพี่ ถัดไปค่ะสีน้ำตาลค่ะสีน้ำตาล อ่ะตามด้วยสีบอสตันค่ะสีบอสตัน อ่าถัดไปค่ะสีดำค่ะ สีดำค่ะ ตามด้วยสีมินค่ะคุณพี่รุ่นนี้มีสีให้ F เยอะหน่อยนะคะช่างส่งของทีเดียวครบสีเรียบร้อยนะคะตามด้วยทะเลค่ะสีทะเลค่ะคุณพี่สีทะเลถัดไปค่ะคุณพี่เป็นโทนสีหวานแล้วค่ะสีชมพูไม่หวาน บอกว่าสีหวานแต่น้องแอดมินเอาสีม่วงให้อ่ะคุณพี่สีม่วงสีม่วงเป็นหนึ่งในโทนสีสุภาพคือสีชมพูค่ะคุณพี่ชมพูอ่ะคุณพี่เจ็ดเก้าหนึ่งศูนย์ค่ะสีมิลาโน